กูมีเรื่องจะถามมึงอะ
อืม
โตขึ้นเราจะกลายเป็นผู้ใหญ่แบบไหนกันวะ
นี่ยังไม่โตอีกเหรอ
ไม่ดิ กูหมายถึงอีก10 ปี20 ปีนู่น
บนโลกเนี้ย ถ้าจะมีอะไรเข้าใจยากกว่าผู้หญิง ก็คือเพื่อนผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละ เนี่ยซูเพื่อนสนิทที่เป็นมากกว่าเพื่อน
อีซูมึงชิบหาย
โลกของเรามีกันสองคน
มึงขับเร็วขึ้นได้ไหม เชี่ย
ไม่มีใครแทนได้
อะไรของมึง
มันถูกเสมอ
ไปมึงหยุดไง
ไม่ว่ามันจะทำอะไร เราก็เห็นด้วยทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเนี้ย
กูจะไปเมืองนอกแล้ว มึงรู้แล้วใช่ปะ
อ้าวเฮียกูเพิ่งรู้ตอนนี้เนี่ยแหละ
What do you know about Finland?
I don't know.
Really?
Yes.
นี่มึงจะไปอยู่ประเทศที่มึงไม่รู้หาอะไรเลย มึงบ้าปะเนี่ย
กูรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอากาศ เป็นมนุษย์ล่องหน ไม่มีตัวตน
อาการหนักจริงว่ะ มึงมันบ้าที่คิดจะทิ้งครอบครัวไป
ซูจะไปแล้วนะ ห้ามยังไงก็ไม่ฟัง
สุคิดถึงแม่นะ
บ้าที่ทิ้งความหวังทั้งหมดของพ่อมึง
ป๋ามาห้ามให้ไปเมืองนอกใช่ปะ
เออสิ
ก็วันๆเอาแต่อยู่กับเนื้อหมูของป๊านี่ไง สูแล้วไม่รู้จักอะไรเลยอะ
บ้าที่คิดว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
มึงเป็นนางเอกของเรื่องเหรอวะที่ทุกคนรอบตัวมึงอะต้องมารองรับอารมณ์ดราม่าของมึงคนเดียวอะ
แล้วจะทำไมวะ งั้นมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูดิ
ไม่แดกแม่งแล้ว
ถ้ามึงบ้า กูก็คงโง่ ที่ยอมปล่อยเพื่อนอย่างมึงไป ในเรื่องบ้าๆของมึง มีกูอยู่บ้างปะวะ